เงินน้อยลงทุนในอะไรดีที่สุด เป็นอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตเลยก็ว่าได้ครับ ว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้ง่ายครับ ถ้าง่ายคนคงรวยกันทั้งโลกแล้วจริงไหมครับ ตลาดการลงทุนเป็นสังเวียนของคนที่ฉลาดที่สุดในโลกของทุนนิยม มากองรวมกันครับคำตอบสั้นๆ คือ ลงทุนในความรู้ดีที่สุดครับ ลองคิดง่ายๆ เหมือนเราต้องไปขึ้นสังเวียนชกมวย แล้วเจอกับแชมป์โลกโอลิมปิก โดยแค่นวมเนี่ยเราก็ยังไม่รู้จักเลย ตั้งการ์ดเนี่ยเราก็ยังไม่เป็นเลย เพื่อนๆคิดว่าเราจะรอดไหมครับ ก็เหมือนคนจะลงทุนเลยครับ กองทุนคืออะไรก็ยังไม่รู้ ซื้อกองทุนต้องดูอะไรบ้างก็ไม่รู้ วิกฤตตลาดทุนเป็นยังไงก็ไม่รู้ ยังไม่เคยศึกษาเลย การจัดการเงินก่อนลงทุนก็ไม่สนใจ ถ้าไม่รู้เรื่องขนาดนี้ไปลงทุนแล้วจะรอดได้ยังไงครับ เราเลยต้องเริ่มลงทุนกับความรู้ก่อน ต้องเอาไปวางไว้ที่ไหนบ้าง บริหารความเสี่ยงต้องทำยังไง ก็เหมือนนักมวยที่ต้องศึกษากติกา เรียนรู้เทคนิคต่างๆ และฝึกซ้อมอยู่ตลอด เพื่อคว้าชัยชนะในสังเวียนของการลงทุนนี้ครับ เพื่อนๆพอจะเห็นภาพตามน้อง FinEX ไหมครับ